สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง veryGOOD นะคะ วันนี้เนี่ยกูจะพาทุกคนค่ะ ไปทานอาหารญี่ปุ่นนะคะ ที่ร้าน Shushiro ค่ะ เป็นร้านเอ่อซูชิสายพานชื่อดังนะคะ จากประเทศญี่ปุ่นค่ะทุกคน แล้ววันนี้นะคะทุกจะพาทุกคนไปดูนะคะ ของฟรีนะคะ สิบ อย่างนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่ Shushiro นะคะ สาขาเมกะบางนาค่ะทุกคน พอทุกคนเดินเข้ามาแล้วใช่ไหมคะ นี่เลย อันนี้ทุกคนก็จะได้การ์ดนี้นะคะ เดี๋ยวอันนี้จะใช้ไว้สำหรับไว้เช็คบิลเนาะ ส่วนวันนี้นะคะ ทุกคนกูนะคะจะพาทุกคนมาดูของฟรีนะคะใน Shushiro นะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ โอเค ก็อันดับแรกเลยนะคะ นี่ค่ะ ฟรีค่ะทุกคนใช้ได้เลย ก็จะมีตะเกียบเนาะ แล้วก็จะมีอันนี้ เป็นซอสนะคะ อันนี้ทุกคนกินได้เลย แล้วก็อันนี้เป็นซอสหวานนะคะ อันนี้ก็บีบได้เลยตามใจชอบค่ะ แล้วก็มีนี่ หนึ่งชิ้นตักเท่าไหร่ก็ได้ แต่ตักเท่าที่กินนะคะทุกคน แล้วก็เขาก็จะมีแก้วมาให้แบบนี้นะคะทุกคน ของฟรีนะคะ อย่างต่อไปนะคะ ก็คือนี่นะคะ นี่น้ำนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นกรองน้ำร้อนเนาะ แล้วก็อันนี้นะคะ จะเป็นหัวชาเขียว คือกูไม่รู้นะว่ามันใส่ก่อนใส่หลังยังไง แต่ว่าโดยปกติเขาก็จะแบบใส่ใส่ลงไป แล้วก็กดน้ำร้อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแท็บเล็ตนะคะทุกคน เอาไว้สั่งเมนูต่างๆเนาะ จริงๆอันนี้สามารถยกออกมาได้ด้วยนะคะ ก็มาเริ่มกันเลยเนาะ เอ่อ เมนูแนะนำตามช่วงเวลานะคะ อันนี้ก็จะไม่ได้มีตลอดเนาะทุกคน ต่อไปก็เป็นนิกิริ อ่า เป็นปลานะคะ กุ้ง ปูหอย จะบอกว่าแบบสดมากอะทุกคน อันนี้เราก็เลือกนะคะ เราสามารถเลือกจิ้มจิ้มได้เลย ติ๊กไปปุ๊บเขาก็จะไปขึ้นตรงรายการอาหารนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นปลาหมึกทามาโกะอุนางินะคะ อานาโกะอุนางิก็เป็นปลาไหลญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็เทมปุระเบิร์นไฟ นี่ อันนี้เป็นเนื้อกับไข่นะ ในส่วนเนี้ยทุกคน
เอาไข่หวานอีกปะ
กุ้งหวานแบบ
หรือเอาอย่างอื่น
อร่อยมากเด็ดมากนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็ไม่ได้สั่งเนาะ นี่อีกุระ อื้อหือ คือน่ากินอ่ะ อันนี้นี้ทุกคน นี่ไข่ปลาทาราโกะนะอันนี้มาทีไรก็สั่งประจำนะคะ
นะคะ
ชอบมาก อร่อยมากๆนะคะ พอทุกคนติ๊กตรงนี้แล้วอะค่ะ ก็สามารถที่จะกดสั่งอาหารได้เลย ตรงรายการเนาะ เราสามารถเลือกได้ทั้งหมดจำนวนนะคะ สี่จานเนาะ สมมุติว่าเราสั่งอย่างเดียว คือเราก็จะสั่งได้แค่จำนวนสี่นะ หรือว่าจะเป็นอย่างละหนึ่ง แต่ว่าเราก็จะได้อย่าง เอ่อ ได้จำนวนเป็นสีเหมือนเดิมนะคะทุกคน ได้แค่นั้นเนาะ แล้วเราก็กดสั่งอาหารนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซุปนะคะต่างๆนะคะ
มิโซะสาหร่าย
อันนี้ก็จะเป็นหน้าเทมปุระนะคะทุกคน อร่อยค่ะ เทมปุระฟักทองนะคะ นี่ค่ะ ของฟรีของเรานะคะ มาแล้วค่ะ หน้าของฟรีสังเกตวาซาบิศูนย์บาท นี่ อันนี้ศูนย์บาทหมดเลยค่ะทุกคน อันนี้นะคะต่อไปก็จะเป็นของหวานเนาะ แล้วก็น่ากินนะ เป็นแบบไอติม ต่างๆพาเฟ่น่ากินมากค่ะ
น่ากิน คาเฟ่สตรอเบอรี่ชีสเค้ก
แล้วก็เครื่องดื่มนะคะ สั่งเพิ่มได้เนาะ สุดท้ายนะคะก็คือแอลกอฮอล์ค่ะทุกคน หมดแล้วค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นประวัติการสั่งนะคะ เป็นอาหารของเรา เดี๋ยวไปดูกันค่ะอาหารของเรามีอะไรบ้าง
น้ำจิ้มเทมปุระค่ะ ระวังร้อนนะคะคุณลูกค้านี่พอนสึค่ะ
ค่ะ
มายองเนสสองที่นะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะตามสบายค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ อันนี้ก็เป็นของฟรีอีกอย่างหนึ่งนะคะ วาซาบินะคะหยิบได้เลย นี่ของฟรี
และนี่นะคะคือของฟรีนะคะ ทั้งหมด สิบ อย่างของเราค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปเริ่มอย่างแรกกันเลยนะคะ บีพอนสึซอส มายองเนส อ่า ซอสเทมปุระ ชาเขียวร้อนนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ด ขิงดอง แล้วก็ อ่า อันนั้นเหมือนเป็นซอสโชยุเนาะ แล้วก็เป็นซอสซอสหวานนะคะ ที่อยู่บนโต๊ะเนาะ
อืม จริงๆมีเกลืออีกอย่างหนึ่งเนาะ อืม อันนี้ก็คืออาหารนะคะ เป็นอาหารที่เราสั่งแบบที่กดไปเมื่อกี้มันก็จะมาที่สายพานเนาะ ได้ไหม โอ้ยน่ากินมาก โอเค อืมอืม
อันนี้ก็เป็นอาหารเซตแรกของเรานะคะ เทมปุระฟักทองค่ะ และนี่นะคะก็เป็นเซตที่สองค่ะ และนี่นะคะพยายามจะโชว์โอตาเตะให้ทุกคนดูนะคะ แต่ว่าข้าวก็ได้แหลกสลายไปนะคะ คือจะบอกว่าแบบ สดหวานแล้วก็ใหญ่อร่อยมากๆเลยค่ะ
เขากินความสุขมากกว่า
แล้วต่อไปนะคะคืออิคุระค่ะทุกคน คือรู้สึกว่าแบบสดใหม่สะอาดแบบกินแล้วลื่นไม่คาวอร่อยหวานมากๆค่ะ ขอลาทุกคนนะคะไปด้วยพาเฟ่สตรอเบอรี่ชีสเค้กนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็อยากให้กูทำเอ่อคอนเทนต์แนวไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์นะคะ มาที่คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ตัวไปทานขนมหวานก่อนนะคะ บ๊ายบาย